มาทำอะไรในบ้านสวนคะนี่
มาเอาท่อครับ
ฮะ คุณมาเอาท่อนี่คุณขออนุญาตเจ้าของสวนเขาหรือยัง เข้ามาจากตรงไหน
ขอแล้วครับ
เข้ามาจากตรงไหนก่อน
ก็มาทาง
เข้ามาจากข้างประตู
ประตู
เอาท่อน้ำนี่ขออนุญาตเพื่อนแล้วสิ
ขอแล้ว
จะมากกับผู้ใดค่ะ
มากับเมีย
ตายแล้วมาหาหลักของเก่าแล้วบัดนี้แม่ <laughs> รายงานตัวมาจะเป็นผู้ใดนี่
กับผม นายอนามัย
เอาติ
เอาแบบอันทหารบ่
บ่เฮาเป็นประชาชนไหมเฮาเป็นราษฎร มาเอาทอ อยู่บ้านสวน
ขออนุญาตครับผม
มาเอาทออยู่บ้านสวน
มาสวนครับ
เจ้าสิเอาไปใส่
เอาไป ต่อสูบน้ำครับ
ย้ายไปสวนหญ้าหวาน อยู่ที่สร้างว่า ปลูกหญ้าหวานอยู่ที่สร้างว่าก็เลย มาลักทออยู่สวนผักหวานไป มี เอฟ ซี หลาย หลายคนว่า บอกราคาอุปกรณ์ที่ซื้อมาแน่เพิ่นว่าค่ะ ท่อ พี อี นะคะม้วนละสองร้อยเมตรนะคะเขาจะทำเป็นม้วนละสองร้อยเมตรนะ ม้วนละสองร้อยเมตรนี่ม้วนหนึ่งราคา หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทค่ะ ตัวสปริงเกอร์ ตัวสปริงเกอร์แล้วก็ซีทางที่มันมีเดือย ตัวละประมาณ ยี่สิบกว่าบาทนี่ค่ะ บ่แพงหรอกค่ะหลักสิบ หลักสิบค่ะ อันนี้งูเหลือมเหลา เจ้าไปมัดเพิ่นเห็นหยังนี่
มาเที่ยวไปครับมันยาวโหด
มันยาวโพดก็เลยโค้งเนาะ ห้าเมตรหรือหกเมตร
ห้าเมตร
ประมาณเกือบหกเมตรเนาะพ่อเนาะ ปาดบักม่วงต้นของเฮาแม่พ่อ เบิดต้นนี่ที่แรกเป็นดกอยู่ค่ะ ที่แรกก็เป็นดกอยู่ล่ะไปไปมามา ลนเบิดค่ะเหลือหน่วยเดียวแม่ มดดำอันนี้แม่ค่ะ มดดำอันนี้ ลายเด้อค่ะกัดขวนบักม่วงลน กัดขวนบักม่วงลนเบิด ยังปลูกบ่ทันเบิดค่ะ ต้นบักฮุงต้นบักกูดบักนาวผักหวาน <laughs> ยังปลูกบ่ทันเบิด ก็ได้แต่เที่ยวมาหดน้ำไว้ อันนี้ ของโปรดลูกสาวไปขุดมา จากอันสวนย่ายอยู่หน้าพุ่นนะคะมองนาแตพุ่นไหมคะ ต้นผักขี้เหล็กต้นผักขี้เหล็กหน่อย เมื่อเอามามันแดดแดดไหมค่ะ เด็กหน่อยเนาะเฮ็ดเบ้าบ่เป็นแหมขุดขุดเอาแบบ มีเบ้าโอบรอบ รอบเงาบ่เป็น พอนางเอามามันก็แดดมันก็ร้อนเนาะเอามาเอามาปาไว้นี่มือเดียวเหี่ยวตายแข็งแย่งเลยค่ะ ตายเลย อันนี้ต้นบักตูมซาอุ ผักบักตูมซาอุค่ะ เอาไว้ปลูกกินกับลาบ เฮาสิปลูกของกิน นี่เด้อต้นผักหวาน ผู้ใดสนใจ ทัก ทักไลน์ทัก inbox แม่ชมพู่มาได้ค่ะ สิซอยกันขายกับสร้างว่าค่ะ อ่ะเสียออกมาให้เบิง นี่ค่ะ อันนี้แม่เอามาปงไว้นี่ ตั้งแต่สร้างว่าเฮ็ดบ้านอยู่นี่ค่ะ พี่ต้นใหญ่แล้วพี่เลี้ยงกับน้องซ้ำกันแล้วค่ะ จนแตกงาหน่อยไหมคะนี่แม่ จนแตกงาหน่อย สิขายประมาณต้นละห้าสิบบาทนี่แหละค่ะ ค่าส่งเดี๋ยวคุยกันก่อนว่าเฮาสิเอาหรือบ่เอา อาจสิขายแพ็คสิบต้น บ่เอาค่าส่ง เอฟ ซี สนใจ ทัก inbox มาเลยค่ะ หักบ่เป็นหยังดอกพ่อเพราะว่าถ้าเฮาไม้ออกก็สิได้มัดไว้คือเก่า
ฮักมันเป็นหยังมันหัวมันก็สูบบ่เคยครับ
โอ้ยมันบ่ได้หัวใหญ่ปานนั้นท่านเธอ ก็บ่ได้หัวจนถึงขั้นว่าสิเสียหายอิหยังปานนั้นแหม ก็เคยอยู่ว่ายางในรถหัดไว้แหม นี่ค่ะ อันนี้เฮาเอามาวางไว้นี่ประมาณ อันเกือบเดือนแล้วค่ะ นี่แหมหญ้าจนขึ้นหกแบบนี้เลยล่ะค่ะ <laughs> เนาะ ต้นนี้เงี่ยงแท้ไหม ขายแพ็คสิบต้น ขายแพ็คสิบต้นห้าร้อย ต้นบักฮุง เฮาสิแพ็คโดยการ เอาขวดน้ำเปล่าเด้อค่ะ บ่ดราม่าเด้อค่ะ แม่สิรีไซเคิลเอาขยะมาสร้างประโยชน์ ขวดน้ำเปล่าที่เฮากินกันนี่ล่ะค่ะ เอามาสวม สวมต้น ผักหวานกับพี่เลี้ยง แล้วใส่กล่องเดี๋ยวจั่งใดสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งว่าเฮาส่งจั่งใด เนาะ แม่เคยส่งให้พี่ลุงนภาแล้วเทื่อหนึ่งค่ะ รอดปลอดภัยอยู่ดีมีแห้งสิบต้น <laughs> แต่ว่าที่แม่ส่งให้พี่ลุงนภาเนาะส่ง ส่งแบบว่าให้ทดลองส่งให้เพิ่นว่ามันสิไปฮอดรอดปลอดภัยอยู่ดีสำบายบ่ไปฮอดเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นว่าแตกยอดแล้วค่ะ ก็ดีใจนำเพิ่นดีใจที่เจ้าของส่งไปแล้วของบ่เสียค่ะ แม่ใส่ขวดน้ำเปล่านี่แหละค่ะ ขวดน้ำ น้อยๆนี่ไหมคะที่เขาซื้อกันขวดเจ็ดบาทนี่ค่ะ ตัดก้นเจาะข้างแล้วก็เปิดฝาขวด เอาสวมต้นลำไยกับต้นผักหวานเนาะเอานอนในกล่องที่มันพอดี สิบต้นไป บ่เสียหายบ่ตายค่ะ ผักหวานทนบ่หยอกเลยค่ะทนบ่คอยเด้ อันนี้ มัดงูเหลือมเหลา เตรียมสิไปสวนหญ้า ไปเฮ็ดระบบสปริงเกอร์ค่ะมื้อนี้ติดติดตั้งสปริงเกอร์ข้าวทันได้กิน แต่ว่ากาแฟต้องมาก่อนเนาะพ่อ มันต้องดีดมันต้องดีด บ่ดีดไปบ่ได้ ยามมื้อเช้ามานี่กาแฟว่าก่อนโลดค่ะข้าวนี่ พุ่นล่ะบักเที่ยงบ่ซั้นก็บ่ายสองพุ่นล่ะค่ะข้าวเช้าแหม ทำงานมันก็ต้องมีความสุขแน่เนาะค่ะ กินกาแฟแล้ว อุปกรณ์เพื่อความบันเทิงเฮาก็มีเด้อค่ะ เฮ็ดแต่งานหลายก็ซีเรียส พุ่นน่ะแหมดำของหม่องอยู่พาไปสู่หม่องสู่บ่อนค่ะมีแต่ขี้ดิน เนาะ สู่คักลำโพงก็ได้แหม รถเกษตรกรมันก็สิเป็นสภาพจั่งซี้ล่ะ เนาะพ่อ สิสี่ประตูหรือห้าประตูก็ หมองเบิดแหม <laughs> หมองเบิด พาแกแต่แนวสกปรกขี้ดินขี้ดอน คันรถสำบายเฮาก็ทุกข์เนาะพ่อ คันรถรถสำบายเหลื่อมม่องๆคนก็ทุกข์ ต้องแบกไป ต้องแบกไปเองอันนี้ให้รถแบก คุณแม่ในระหว่างที่ผัวหาอุปกรณ์เมียก็หาเรื่องอู้ซั่นแหล้วค่ะ มายืนถ่าย อยู่จั่งซี้ล่ะ ในหั้นเป็นขุมสมบัติติพ่อ ขุมสมบัติ <laughs> มื้อนี้เจ้าสินั่งทำอุปกรณ์ติ
อือฮึ
บ่ต้องนอนดอกจ่าติ จ่าให้ก็บ่นอนบ่สนเนาะ มื้อนี้อนามัยกับช่างว่าเลาสิทำอุปกรณ์
ตัดเอาสายยางเนี่ยเฮ็ด
โอ้เว้าส่ำนี้ก็ถือมีดโหดแหม ตัดเอาสายยาง
ซื้อมามันบ่พอดี
ท่อ พี วี ซี ท่อ พี อี ที่เฮาเอามามัน มันเส้นใหญ่กว่าเดือยที่เฮาซื้อมาแม่นบ่พ่อ
เรียกว่า
สี่ทางที่เฮาเอามามันมันเป็นเดือยแล้วบัดนี้เดือยน้อยกว่าท่อ พี อี แหมค่ะ อันเดือยเดือยตัวนั้นนั่นมันสิเหมาะกับท่อแบบสี่หุ่นแม่นบ่พ่อ
แม่น
เหมาะกับท่อ พี อี แบบสี่หุ่น
เฮาซื้อมาใหญ่เส้นใหญ่
บัดนี้เฮาสิเอาสายยางไป ตัดสายยางขาวธรรมดานี่ค่ะ
แบบดัดแปลงนะครับ
เสียบเข้าในท่อ พี อี หกหุ่นที่เฮาซื้อมา บัดนี้เฮาลองเสียบเดือยเบิ่งว่ามันสิพอดีกันบ่ ถ้ามันพอดีก็คือสิแบบนึบๆอะนะคะเฮาสิตัดเป็นขอเป็นขอพอได้เสียบเดือย สอดเข้าไปท่อ พี อี เดี๋ยวไปเบิ่งกันไปติดตามกันว่า มันสิโอเคบ่ไปลุ้นซอยกัน คลิปนี้เฮ็ดไว้ส่ำนี้พร้อมแล้วไปค่ะ สวัสดีค่ะ